สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงทุกท่าน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่พี่น้อง มื้อนี้กะหนูน้อยสิไปฟ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ห่อข้าวห่อน้ำอีกแล้ว ติบข้าวนี่ น้ำ <laughs> น้ำก็หายเอาแถวนั้นบ่ได้ ในครูก็ ครูเขาก็มีน้ำให้กินอยู่ แต่ว่าเฮาถือไปเนาะ อยากยามใดก็กินน้ำตัวเอง มื้อนี้วันพระจ้า วันศีลดับ พ่อมินนี่ไปเหนือคนเดียว ตะกี้ว่าสิไปนำกันแหละ ลูกสาวคาไปฟ้อนก็เลยสิไปนำมัน ย่านมันหิวข้าวหิวน้ำ จักสิมาได้มายามใด บัดนี้อีกอย่างเฮาก็มันไกล ทางเฮาสิไปนะ มันไกล ค่ำพู้นจั่งสิได้มา ก็เลยตัดสินใจไปนำลูกซะ ให้พ่อมินนี่ไปคนเดียว ไปเบิ่งพี่น้อง แต่งโตได้ ไปจ้างแต่งหน้า ไปจ้างแต่งหน้าอันอยู่ฮ้านเสริมสวย 40 บาทผู้หนึ่ง เขาจะเอา ใส่อีเสี่ยว ใส่ลอย มา ลอยมาเบิ่งดู <laughs> อีลอย เฮ็ดคอเสื้อเฮ็ดขาวทางในน่ะ เออ อันนี้มันเสื้อคอกลมหนูน้อยวะ บัดยาพอนั่นแก้ให้เสี่ยวเด้อตัวนี้เฮ้ย เฮาซื้อเสื้อดำคามให้พี่น้องเอ้ย เอาไก่ไปขายซื้อเสื้อให้ลูก โตละ 600 บาทพุ้นนะ เสื้อนะ โคตรแพงเลย ใส่ลอย สิลอยเขินเนาะ เอาสบายดีป้าลุงแหน่ ถือกระต่ายนะ เอาเร็วมาดู เร็วมา <laughs> คอเสื้อเจ้าหน้าหน่อย ไปเปลี่ยนใหม่นะเฮ้ย
เปลี่ยนหยัง
มันขาวเพอเวอร์อยู่ เออ มันละเป็นบ่งาม เบิ่ง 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 เบิ่งอีกหน่อย โอ้ย เฮ็ดยังไงวะ ไปเปลี่ยนใหม่นะ ใส่เสื้อสีดำ
ว้า
เอา เขาก็ตัดคะแนนไหน เขาตัดคะแนนได้ลอย คอเสื้อโผล่นะ เขาตัดคะแนนได้ มันก็ของหมู่น่ะบ่ได้โผล่นะ ของเจ้าโผล่ผู้เดียว คันโผล่ขึ้นนั่นเด้ เอาหมู่บ่ได้โผล่เด้ คันโผล่ก็ คันยัง ไปเปลี่ยนสีดำเนาะ แบบบ่ให้มันเห็นขาวเนาะ
ดำอยู่ไส
อยู่เฮือน ไป ลงมาเปลี่ยนก็เดียว สีหยังก็ได้ที่บ่ให้มันขาวนั่น ไป อย่าเว้ายากเลยสาวอันนี้ มาไว มาไว
ປ່ຽນອະໄລ ປ່ຽນເສື້ອໃໝ່.
ເອີ.
ໂອ້ ມັນໃຫຍ່ເສື້ອນະ.
ສີຫຍັງກໍໄດ້ ກະແນມໃຫຍ່ມັນເປັນສີຂາວ ຢ່າເວົ້າຍາກເນາະ ຢ່າຢາກກູຕີ. ມາໄວ ຊິຕີກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນໄດ້ໄປຟ້ອນ. 40 ບາດ. ກ້ອງຄືບໍ່ທາປາກ ຜູ້ຊາຍກໍມີໄດ້ເດ້ນະ. ຕຸດສີໜ້ອຍນະ ຕຸດສີໜ້ອຍ.
ຄົນມີເພນ.
ເບິ່ງ ຫຼຽວມາລູກ ຫ່ວງມາດູໜ້ອຍນະ ມັນເຫັນສີຂາວນະ.
ສີຂາວນີ້ໃສ.
ເອີ ມັນບໍ່ເອົາ ເຂົາຕັດຄະແນນໄດ໋.
ໂອ້ ເรียກວ່າເສືອດຳ.
ໂອ້ຍ ໄປເມືອປ່ຽນໄປ ຖ່າຍໄດ້ສ່ຽວ ພາ ຢ່າໄປປາສ່ຽວໄດ໋ ເມືອປ່ຽນເສື້ອຄາວດຽວເດີ.
ຄູກໍຍັງບໍ່ລົງມາຮອດ. ໂອ້ ໂອ້ ຫາເລີຍເດີ.
ຮະ ເບິ່ງຫາເກົ້າຜົມນະ ມັນຊິບໍ່ໂຍດບໍ່ຮະ? ພາມາປ່ຽນເສື້ອຂ້າງໃນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄໍຂາວຜູ້ເບີ. ແກ້ ແກ້ມາກະຕຸ້ມນະ ກະດຸມນະ. ຖ້າຄູນັດວ່າໃຫ້ມາລໍ ລໍລົດຢູ່ນີ້ ຢູ່ເດີ່ນຕະຫຼາດນັດນີ້. ຊວນມາປ່ຽນເສື້ອກ່ອນ. ຄູມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂທດເດີ ຕາມເຈົ້າກິນ.
ຂອງເຮົາແຕ່ລຽວຫຼັງເລີຍ.
ເກົ້າກະຢ່າງມັນ ອັນນີ້ຄື
ມີເດີ່ນຕະຫຼາດ ໄປສອງຄັນ ບໍ່ຈັກລົດກະບະແດ່.
ວັນເອົາໄປນຳຕິ ກຸນແຈລົດ.
ອັນຄູ ລົດຄູ. ເຈົ້າບໍ່ເຫັນຕອນເຂົ້າມາທຳອິດ ເຕັນກໍໂຍກຍ່າງເຕັມຢູ່ແຖວເດີ່ນນີ້ ມັນພາກັນຢູ່ຊື່ໆ. ຄູ
ບໍ່ໄດ້ມີເກີບຜ້າໃບໄດ້ພຸ້ນນະ. ບໍ່
ຂີ່ລົດ
ເພື່ອໄດ້ພອດແລ້ວມັນບ້າງ
ເອີ ເອີ.
ຂໍປ່ຽນສາຍ.
ຫຶ ໂອ້ຍ ຖືໄປເຮັດຫຍັງເຮີ້ຍ? ໂອ້ຍ ມັນຊິເຫ່ຍແລ້ວເນາະ. ແມ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ແມ່ບໍ່ໃຫ້ແມ່ຖືໃຫ້.
เตรียมโต หากตอนเพาะนี่ยันบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย ยันบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อตอนเขาเพาะเด้อ เพราะว่าเพลงเนาะ ย้านมันติดลิขสิทธิ์ เขาเจ้าสิบ่ได้ถ่าย น้องน้อยไปแม่หั่น ครูสิมัดหัวให้นะ ไป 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 ครูแต่งใส่มัดผมให้ เออ งามเนาะ
อันนี้บ่
มันมีอันนั้นมันอยู่ เดี๋ยวใช้ มันมีอันบ่อนชกเขา อันนี้มันอยู่
ลบบ่ได้ดอกเนาะ เอาลงข้างเดียวงามกว่า
เอาลงข้างเดียวแล้ว
บ่มีคลิปน้อยลอกนี่บาด
ให้ครูอันม้วนให้ใหม่ ผมนะ มันจังแลนแน่น เออ ตะกี้ยังอึกกระทึกอยู่
บ่ บ่อยากซื้อ ซื้ออันเดียวก็พอแล้ว
เบิ่งปานนอนข้างคืนหัวอีวินนะ
เบิ่งแต่กินยาวๆ
ไปในต้นยาวน่ะมาให้พวกใหญ่ๆ เนาะ
ลงข้างใด อย่าแกล้งกระต่ายมันถึงพวกกู้นะ อุ้ย ลงข้างใด
ลงข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เอาไปซื้อดอกจำปา นี่ตัวมันยาวๆ อยู่
ใส่กระยา
ตัวมันยาวๆ ใส่
กันหมดเลย เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็แล้วแต่ ยาวส่ำใด
ถ้าไปเบิ่งมัดอยู่บ่อนอันไปพอเด้อพี่น้อง หลายหมู่บ้านบ่จักสิมา ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาฮอดแล้วบ้านนาทองติ้ว บ่อนมาเตะบานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เข้าสู่พิธี
กำลังสิเริ่ม แต่ว่าตอนเพาะนี่ย่านบ่ได้ถ่ายให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเปิดเพลงนี่เนาะ ย่านมันติดลิขสิทธิ์
สวัสดีบรรดาแขกที่เข้าร่วมทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามาร่วมในงานแข่งขันศิลปะวรรณคดีน้องน้อยเยาวชนของ เรียนประธานจัดงานการแข่งขันที่เคารพและนับถือ ຈຸດປະສົງ
ກອງເຊຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເພື່ອສະຫຼຸບການແຂ່ງຂັນກິລານ້ອງນ້ອຍເຍົາວະຊົນ
ພໍ່ແມ່ນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນເຂົາເຈົ້າມາຖ້າເບິ່ງລູກຟ້ອນ
ລະດັບຊັ້ນປະຖົມຂອງກຸ່ມບ້ານທີ 3 ເຊິ່ງໄດ້ເປີດພິທີແຕ່ມື້ວັນທີ 5 2026 ເນາະ ຫາວັນທີ 16 ເດືອນ 2 2026. ຂໍຮຽນສະເໜີແຂກທີ່ເຂົ້າຮ່ວມ, ຮຽນສະເໜີທ່ານຄະນະບ້ານທັງຫົກໝູ່ບ້ານທີ່ເປັນກຽດເຂົ້າຮ່ວມ.
ບ້ານເຈົ້າພາບຟ້ອນກ່ອນພີ່ນ້ອງ, ບ້ານເຈົ້າພາບ ບ້ານນາພອງທິວ. ເສຍດາຍທີ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນຟ້ອນໃຫ້ເບິ່ງ.
ອາຈານ
ເຂົາເຈົ້າວ່ານະ ເຂົາເຈົ້ານັ່ງເບິ່ງນະ ນັ່ງບັງເຂົາເຈົ້າ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແນວໃດເນາະ. ເອົາ ເພິ່ນວ່ານັ່ງຢູ່ໃສຫັ້ນແຫຼະ ເອົາບໍ່ເດັດ
ຟ້ອນຜ່ານໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ້ານ ໝູ່ບ້ານ ໂຮງຮຽນໜຶ່ງ ບ້ານໃນໂຮງຮຽນ ນັກຮຽນບ້ານນາພອງທ່າ. ແລ້ວນາພອງທ່າກັບນາຫ້ວຍປັງບັດນີ້. ຈົບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ຢ້ານຕິດລິຂະສິດ.
ເຊື່ອໃຫ້ອີກແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ.
ນາຫ້ວຍປັງແລ້ວບາດນີ້.
ລຳດັບຕໍ່ໄປ ມາໄດ້ບົດຟ້ອນ ສາວຜູ້ໄທຄິມຜາຍ ຈາກໂຮງຮຽນປະຖົມນາຫ້ວຍປັງ.
ອອກມານະແມ່ ຢູ່ນີ້ກັນຢູ່. ໃສຄູຄືບໍ່ເຂົ້າໄປຈັດແຖວຫັ້ນນະ? ຮະ? ຄູຄືບໍ່ເຂົ້າໄປຈັດແຖວໃຫ້ຈັ່ງນີ້?
ຄູໄປໃສ?
ຄູຢູ່ເດ້ ເຂົາຈື່ຢູ່ດອກແຖວໃຜແຖວມັນ. ທີມນາຫ້ວຍປັງພີ່ນ້ອງ.
ຂໍເຊີນບັນດາຜູ້ຊົມ ແລະ ຄະນະກຳມະການຮັບຊົມໃນບົດຟ້ອນ ສາວຜູ້ໄທຄິມຜາຍ ຈາກໂຮງຮຽນປະຖົມນາຫ້ວຍປັງ.
ຢ້ານຕິດລິຂະສິດ. ເຕັ້ນດົງໆ.
ອັນດັບ 2 ໂຮງຮຽນປະຖົມນາຫ້ວຍປັງ.
ໂອ້ ໂອ້ ຄົນໄດ້ທີສອງ.
ໂຮງຮຽນປະຖົມ
ນະ ອັນດັບແລກໄດ້ ບ້ານເຂົາເຈົ້າໄດ້ທີ 1 ພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເຂົາເຈົ້າໄດ້ທີ 1 ທີ 2 ບ້ານປາງ. ດີໃຈບໍ່ເຮີ້ຍ ໄດ້ທີ 2? <laughs> ຄືເພິ່ນໄດ້ທີ 2 ພີ່ນ້ອງ ດີໃຈນຳ. ເພາະວ່າປີນີ້ມັນຫຼາຍຄົນເດ້ ເຂົາກໍເລີຍຟ້ອນງາມ. ປີແລ້ວນີ້ຈັກໄດ້ທີເທົ່າໃດ ນະ ບ້ານເຂົາເຈົ້າເອງໄດ້ທີ 1. ເມືອແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເມືອ.
ເອົາ
ເຈົ້າກໍເບິ່ງແດ່ ເຂົາເຈົ້າ.